ตอนนี้ไข่แม็กกำลังจะดูน้ำมันปลานะครับ
อืม
แม็กหยิบถูกไหมครับ อันไหนครับ หยิบให้หน่อยได้ไหมครับ ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ใช่ไหมครับ
ถ้าไม่ใช่ทำงี้ ไม่ใช่
ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ
อ่าหาใหม่
อ่าหาใหม่ครับ
ใช่ไหมครับ
ตกลงหยิบขวดเดิมนะครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ ไหนน้ำมันปลาอยู่ไหนนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ยกมือบอกไม่ใช่
อันไหนน้ำมันปลานะแม็กจะได้กินหรือเปล่าวันนี้เนี่ยไหนดูสิ
หาให้เจอ
แม็กกินหรือยังครับ
หาให้เจอครับ
ไปเจอเร็วอ่ะเดี๋ยวให้กินสาหร่าย
เดี๋ยวอย่าพึ่งเอามา
ไหนไหนน้ำมันปลาอยู่ไหนนะ
เอาน้ำปลาให้เจอกัน
เอาหาน้ำมันปลาก่อน หาน้ำมันปลา หาน้ำมันปลาก่อน
ไหนหาน้ำมันปลาก่อน
แล้ว
อ่าเอามกไม่กินไม่กินครับ
ไปกินแล้ว
น้ำมันปลาแม็กจะได้กินน้ำเร็วเอาน้ำมาเร็ว
เอาน้ำมาน้ำมา
ไหนแม็กน้ำหาน้ำปลาเจอยังครับ อ่าเตรียมน้ำแล้วอ่ะไหนน้ำมันปลาอยู่ไหนขวดไหนนะจะได้กินไหมนะใช่เหรอครับ
อ่าหาขวดให้เจอ
ไม่ใช่ครับ
แม็กดูหลายๆขวด
เอาหยิบข้างหน้าเร็ว หยิบข้างหน้าบ้าง
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ดูก่อนสิใช่หรือเปล่า
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
หยิบขวดใหม่หยิบขวดใหม่
ใช่ไหมครับเออไหนไหนโชว์หน่อยสิน้ำมันปลาจริงหรือเปล่า
ไหนเปิดโชว์ดิ หันมาดิ
หันหน้ามาดูสิครับ ใช่หรือเปล่าครับ
ใช่เหรอ
เอาหน้าขวดใช่ไหม
ไหน ไหนไหนดูสิครับ ไหน เอ้าใช่จริง ๆ ด้วย
ไหน เปิดดิ
อ่ะเปิดยังไงครับ
อ่ะเปิด
แม็กแม็กกินบ่อยไหมครับ แม็กกินวันละกี่เม็ดครับ แม็กแม็กกินวันละกี่เม็ดครับ
หนึ่งเม็ดครับ
ไหนบอกก่อนแม็กกินวันละกี่เม็ดครับ
แม็ก
หนึ่งเม็ดครับ
อ่ะหยิบโชว์กัน เป็นเม็ดยังไง หยิบโชว์ให้กัน นี่ โชว์กัน เอามาโชว์กัน
มาเคลียร์ไปแล้วครับ อ้าวเอาน้ำ
ใช่เปล่า
ใช่ใช่หรือเปล่าครับ
ครับ บะเน่
ปานี่
ไหนไหนไหนนะไหนดูหน่อยนะ
เน่
โอ้ใช่ด้วยเอากินน้ำนะครับ ขอบคุณครับ
อืม
ตูกา
พูดจ้า
ขอบคุณค่ะ